จ่ายค่าไฟฟ้าด้วยโทรศัพท์มือถือแอป K Plus ของธนาคารกสิกรไทยทำยังไงไปดูคลิปนี้ครับ ใบแจ้งค่าไฟฟ้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราจะเรียกว่า QR Code นะครับ แล้วส่วนตรงนี้จะเป็นบาร์โค้ดที่ใช้หนึ่ง สอง สาม ปั๊บ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่Thawornwadee creator ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการจ่ายค่าไฟฟ้านะครับด้วยแอปพลิเคชัน K Plus ของธนาคารกสิกรไทยนะครับหลายๆคนอาจจะมีแอปธนาคารอื่นก็สามารถใช้วิธีเดียวกันได้นะครับแต่สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำโดยการใช้แอป K Plus ของธนาคารกสิกรไทยแค่นั้นเองนะครับบิลค่าไฟที่เราได้รับมาเนี่ยนะครับมันจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็จะมีเขียนว่าแจ้งค่าไฟฟ้าตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เราจะเรียกว่า QR Code นะครับแล้วส่วนตรงนี้จะเป็นบาร์โค้ดที่ใช้ชำระเงินนะครับสำหรับเวลาเราไปชำระที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับไม่ว่าจะเป็น เซเว่น อีเลฟเว่น อะไรต่างๆนะครับก็จะใช้บาร์โค้ดหรือว่าถ้าเราจ่ายเองเนี่ยเราจะใช้ด้วย QR Code นะครับที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ มันก็จะบอกยอดเงินอะไรต่างๆมาให้เราเลยนะครับและอีกข้อหนึ่งที่หลายๆคนถามกันเข้ามาก็คือเวลาเราจ่ายเดือนนี้ไปแล้วเนี่ยเราจ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือเนี่ยเราไม่มีใบเสร็จนะครับเราจะทำยังไงเราจะรู้ได้ไงนะครับสมมุติเรา จ่ายไปแล้วนะครับในเดือนหน้าเนี่ยมันจะมีใบเสร็จอีกตัวหนึ่งส่งมาพร้อมกับใบแจ้งค่าไฟฟ้านะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับตัวเนี้ย จะเป็นใบแจ้งค่าไฟฟ้าเห็นไหมครับและส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเขียนว่าใบเสร็จรับเงินนะครับใบกำกับภาษีออกโดยการชำระเงินผ่านโมบายแอปพลิเคชันเห็นไหมครับดอกจันมา เดี๋ยวเราจะมาจ่าย ใบแจ้งค่าใช้ไฟฟ้าของเดือนนี้กันนะครับอันนี้ K Plus ขึ้นมานะครับ พอเราเปิดแอป K Plus ขึ้นมายอดเงินมี สองพันแปดร้อย จ่ายค่าไฟ สองพันสี่ร้อย นะครับก็โอเคพอจ่ายอยู่นะครับหลังจากนั้นให้เราเลือกนะครับมาที่สแกนตรงนี้ มันก็จะขึ้นหน้าจอให้เราสแกน QR Code นะครับเดี๋ยวผมจะปิด QR Code แป๊บนึงเราจะได้ไม่สแกนเลยเพราะว่ากล้องมันไวมากนะโทรศัพท์มือถือผมเนี่ยถ้ามันเห็น QR Code ปุ๊บมันสแกนเลยล่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะโอเคหนึ่ง สอง สาม ปั๊บพอเราสแกนได้แล้วแบบนี้นะครับมันก็จะขึ้นยอดเงินนะครับตัวเลขแล้วก็ยอดเงินขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็ทำการตรวจสอบว่ายอดเงินมันถูกต้องไหมโอเคถูกต้องผมจะกดต่อไปนะครับ แล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆมีค่าธรรมเนียมไหมนะครับค่าธรรมเนียมศูนย์บาทนะครับไม่มีค่าธรรมเนียม เราก็ทำการกดยืนยันฮะ เรียบร้อยนะครับเป็นไงครับวิธีการชำระเงินค่าไฟฟ้าด้วยแอป K Plus นะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับถ้าใครมีข้อสงสัยยังไงก็สามารถคอมเมนต์สอบถามมาที่ด้านล่างคลิปได้นะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็เลือกทั้งหมดให้กับช่องThawornwadee creatorด้วยครับวันนี้ต้องลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ